นะชีวิตเราต้องการความสม่ำเสมอไหม ต้องการความสุขสม่ำเสมอไหม นะครับแต่จริงๆความสุขมันก็อยู่กับเราไม่นานเนาะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความสุขเรื่องนี้มันเกิดเข้ามาหาเราสักพักหนึ่ง นะครับตั้งอยู่ให้เรารู้สึกดีสักพักหนึ่งสักพักมันก็ต้องดับไปแล้วมันก็เกิดความสุขใหม่เข้ามานะครับมันเป็นอย่างเงี้ย สุขเกิดสุขดับสุขเกิดสุขดับใช่ไหมเอ่อความทุกข์ก็เหมือนกันนะครับบางทีเหตุการณ์ต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันแย่กับชีวิตของคุณนะความเศร้าความผิดหวังความโกรธคำพูดของคนบางคนที่เราเรารักที่สุดอะมาบั่นทอนชีวิตเรามาเบรกชีวิตเราไม่ไม่ทำให้เราไปต่อ นะครูอยากจะบอกพวกเราว่าความทุกข์เหล่านั้นน่ะมันก็เหมือนกับความสุขเมื่อสักครู่นี้ที่ครูบอกมันเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปใช่ไหมเออถ้าเราพิจารณาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยเป็นการพิจารณาให้เกิดปัญญานะ นะครับอย่าไปรอให้แบบนั่งสมาธินะแล้วค่อยพิจารณาเราลองพิจารณาแบบเนี้ย นะครับ ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะครูก็ยังต้องฝึกอีกเยอะเพราะฝึกบ่อยๆเนี่ยปัญญาที่แท้จริงจากจิตเนี่ยครูว่าสักวันก็คงต้องตื่นรู้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบลึกซึ้งเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้เราเอาแบบค่อยๆใส่ให้เขาไปก่อนให้จิตเขาเรียนรู้ก่อน นะเรียนตัวเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับจิตว่าเออ นะความเศร้าพวกนี้มันมากระทบเราอะสักวันมันต้องมีตอนจบสิมีอวสานได้มันคงจะไม่ทุกข์แบบนี้ไปทั้งชีวิตไหมอะ มันต้องจบสิเราเชื่อพระพุทธเจ้านะเราศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามบนโลกใบนี้ มันไม่ถาวร มันไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นฉันจะจำคำนี้ใส่เข้าไปในจิตต่อให้ความทุกข์นี้มันดูแย่ดูยาวดูไม่มีทางออก บอกใจตัวเองสิพูดออกมานะ ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วฉันจะคอยดูตอนจบของมันตอนอวสานของมัน มันต้องมีตอนอวสานนะครับนะพอเราพิจารณาแบบนี้ครับใจเราจะเบานะแล้วเราก็จะอยู่กับความทุกข์เป็นในระยะเวลาหนึ่ง จนกว่าเราจะรู้วิธีในการแก้ไขความทุกข์นั้นได้ นะครับบางอย่างเราอาจจะไม่รู้ทันทีในการแก้ไขว่าต้องแก้ยังไง นะครับแต่เราจะมีปัญญาตื่นรู้ระดับหนึ่งว่าจะอยู่กับความทุกข์นั้นยังไง นะครับไม่ฟูมฟายเหมือนแต่ก่อน นะ เรียก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมเออ สุขเกิดสุขดับสุขเกิดสุขดับใช่ไหม อ่ามันเหมือนกับครูเคยไปเรียน เหมือนวิปัสสนาแบบในชีวิตประจำวันนะครับแบบสมมุติเรากำลังถูบ้านอยู่เราได้ยินเสียงแตรรถผ่านบ้านเรา แต่เสียงดังๆอย่างเงี้ยครับพอเราหูเราฟังปุ๊บอ่าหูเรารับสัมผัส หูได้ยินเสียง เสียง เกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับอันนี้ที่ครูเคยไปเรียนมานะไปฝึกมา หูได้ยินเสียง เสียงไม่เที่ยงเกิดดับก็เสียงแต่มันเกิดแล้วมันก็ดับไป นะ ตัวฉันก็เหมือนกันไม่เที่ยงเกิดดับนะเห็นไหมฝึกเหมือนท่องสุดคูณนะนะครับ สมมุติว่าเรากำลังทำกับข้าวใช่ไหมหุงข้าวหุงข้าวเสร็จดันเอามือไปจับหม้อหม้อมันก็ยังร้อนๆดูกายสัมผัสนะ กายสัมผัส ความร้อนมันปรากฏไง ใช่ไหมความร้อน เกิดดับใช่ไหม พอเราจับมันก็ร้อนสักพักหนึ่งก็หายร้อนแล้ว ตัวฉันก็เหมือนกันไม่เที่ยงเกิดดับนะ กายสัมผัสความร้อนความร้อนไม่เที่ยงเกิดดับ ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับเหมือนกันนี่เขาเรียกว่าพิจารณาพิจารณา ให้มันเกิดปัญญาในชีวิตประจำวันนี่แหละตอนลืมตานี่แหละ อะไรประมาณเนี้ยนะเอออันนี้ก็ยังต้องฝึกต่อไปนะครับ